รถหมอลำเรื่องมาข่าวบ่ได้
เออมันเลยไปจัก
บ่ห่าน
อันนั้นบ่อีเจ้ยมาแล้วพอข้ามนี้
จักเด้อ
บ่นั่ง
จน4 โมงจะได้มาฮอด เพื่อตั้งเวที2 ทุ่ม
บอกเขาเร่งมือให้เจ้าก็จะพาเอา
เขาอยากจะกินข้าวก่อนนั่น
โอ้ยก็ย่อเขาเขารู้แล้ว แม่เอราวัณบ่หยัง เอราวัณบ่หยังลงมาเด้
จักเด้อบ่ฮู้เด้
นี่นะเอราวัณ
ใช้เพียง
นี่นะสอสินี่นะ
นี่ใช้เฮ้ย
นี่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 เอราวัณแต่ปากจะบิดบิดนี่นี่
เออนี่
เอราวัณแล้ว
พระเอกบ่นี่
เออปากมันจะบิดบิด
เออนี่พี่น้องพระเอกเออพระเอก
อืม
พอมึงเอ้ยแขกมาเด้อฮะ
เอราวัณแล้ว
แขกกับพ่อแขกมาละแขกมา
ปากมันจะบิดบิดดอกเบิ่งกระขาว เอราวัณ
แพ้พี่ไอ้หาแขกก่อนเจ้า
ไปจ้างนี่ก็ได้บ่มี อันนี้ได้ใส่อันนี้ใส่
ใช่เฮ้ย
ตัวไหนแต่ว่า
เฮ้ยพระเอกมึงนะเฮ้ย
รถไฟบ่ให้เขาเจ้าถอยรถ
นี่เด้เออ
แม่นว่าพระเอก
อันนี้แล้วปากมันบิดจักหน่อยมูเจ้าเบิ่งกระขาว ปากมันบิดจักหน่อยเจ้าเบิ่ง
จักกับมึงเฮ้ยจืดอยู่
ก็แม่นเฮ้ย มันสีขาว
โอ้ยกระบะผ่านขาเขาเจ้าเนาะ ถอยออกไปยัง โอ้ ย่านพ้นมาผู้เก็บของแล้วก็มีเนาะหันขาก็ได้ เอาก็เก็บของเขาในน้ำ
บ่ย่านดอกเขาย่านล้มมาแล้ว
อันใดเอาย่านล่มเอากระโตกกระตาไปเลยพี่นาง เก็บเขานำ ถาบัน
นั่งซื้อเอาไปภาพเพราะว่าเปิดคลิปอีกเลย
วุ่นวายกันเลยทางนี้ อ้าวผ่ากับห้องผ่า ปนกันยิ้มหยับยิ้มหยับเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย สิตกซาสิตกกับมืออื่น อืม เพราะมันยาวเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเซ็ต งานพี่เจ้า
เบรกบ่ได้แล้ว บ่รถคันนี้แบบให้เขาเจ้าออกเนาะ ป้าโต นางเอกบ่เนาะ นั่งคือบ่นั่งค่ะ <laughs> จุ้ย นางเอกแม่นถูกกว่าหัวเนาะ งามได๋
มาคันเดียวกัน ทั้งรถ
โอ้ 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 เขาเจ้ามีแต่ผู้งามๆ เด้พี่น้อง
มาถึงแล้วจ้า คณะเอราวัณมีไซจะมา
ใช้เวลาตั้ง 2 ชั่วโมง
แพงคำ
ไปเนี่ย พระเอกหมอลำอยู่พี้น่ะ โอ้ย แม่ค้าเอ้ย ลูกค้า <laughs> แม่ค้าอยากได้หลายทางเด้อแม่ค้านี่
จับรถกันสิไปเบิ่ง สิไปเบิ่งมือกีตาร์แล้วก็มือคีย์บอร์ด
มันไกลแน่ มันไกลเพราะว่าเฮามาตั้งหลักอยู่บ้าน คืนนี้พักผ่อน มันศีลดับ เพราะว่าแท้จริงงานก็เข้ามาอยู่ แต่เฮาบ่ฮับ ศีลดับแม่นพัก มื้อนี้มัน 2 เดือนซ้อนแล้ว มันเมื่อยแฮง ผู้ใดก็อยากเมือวันนี้ เมือแล้วก็ผู้ใดก็อยาก <laughs> 7-8 โมงจึงได้ออกจากบ้าน
ไปเบิ่งพระเอก
มาคันเดียวเลยเนาะนี่เนาะ เขาเจ้ามาคันเดียวเลย ฮะ ใช่ว่า 40 ใจจดใจจ่อ ผู้ใกล้ดอกคนมันก็ไปเลย ตะกี้มันมืดมาทางนี้พี่น้อง มืดมืดมาทางนี้ ไผอีกนี่ซุย ไผอีกนี่ พระเอกฮ้องบ่
ไผจะเป็นฮ้องจะโตโกงเด้อ
เพิ่นว่าจังใด บ่ฮู้คือกันเนาะ มีอยู่สี่คนบ่ ที่นะ
อันนี้แม่นพ่อพญา
ดูนเจ้หนวดสมานไวไฟแท้ขอเพชรผู้บ่าวเลย อีเอ้ย อีเอ้ยเอ้ย ผู้ เจ้หนวดไปขอเฟซ
นางเรียบร้อยเลย
มึงดูเจ้ผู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 ้
เจ๊หนวดที่แฮนไลน์
ระวังน้ำไผ่
เก็บอาการแน่ อยู่ใกล้
แล้วก็เจ้าสิค้นของลงอีก เนาะของเต็มไปสิ ใช้นางเอกนะหนานางเอกนะ
นางเอกเด้สัตว์
นางเอกมาบ่ทันฮอดบ่คือว่าจังได
เขาบอกคือสิฮอดเราถึงในรถนะ
อืม บ่เจ้ลมแล่นรถแล่นลมพัดบ่ฮ้อนดอก
เนาะ
อืม
เต็มอยู่ในรถนะ สุภาพก็มาจุ่มถ่ายเอาเขาเจ้า
โอ้จักแม่นอีหยังบ่พวกนี้เขาเจ้าสิว่าเลยเนาะยกกล้อง
มีแต่ถึงเงินโชด
เออ
เขาเจ้าสิบ่กล้าลงแต่
เออน่ะเขาเจ้าแก้วกันแนมเบิ่งบัด
ไปมองอื่นเขาจะบ่มีกล้องไป
เออเนาะเจ้
มาอยู่นี่กล้องลายไหน
แม่น
คนก็กลายไปแล้วล่ะ
เออวิทย์แล้ว เออน่ะตะกี้มันมืดไปทางนี้เนาะเฮาอะมันนี่มันก็ไป ลมพัดไปเด้ นี่เขาเจ้าก็เปิดมัน เขาเจ้ากั้งเนาะ เปิดผ้าออก
เมฆดำไม่มีแล้ว
น้องอยู่ไส
ไม่รู้ เมฆไปทางนู้นหมดแล้ว
อืมอืม ถิ่มสาดลงซัน แดนเซอร์คือนางเอกเนาะนี่เนาะ เอ้า เอ้า ยังวะ ยังเคยเห็นนั่นพึ่งพังพึ่งพัง ผู้บ่นางเอกเสื้อสีชมพูผู้บ่เฮ้ย เนาะ เต็งว่ะ
สุต้องหานางเอกใช่บ่
อืม
นี่นะ
โอ้โกย กูก็สิจ้างลงแต่เวทีเลยซุยเอ้ย
โอ้ย เอากระถามหาเนาะ
บ่คือ
นางเอกนางเอก
คือขาวๆเป็นแว่นอยู่นะ คืออยู่
เป็นนางเอกคือกว่าเนาะ คืออยู่ เอาเงิน
<laughs>
ซุยใส่มึงกินไข่ มาไก่กูเด้อ
ว่ะ
คนใหม่เลยเฮ้ย
คนใหม่แล้วบ่เนี่ย จักคนกันแน่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยมันบ่ได้ว่าได้ 20 30ชีวิต
โอ้ย
เราว่า3 40 ห้า
เบิ่งในโลก แม่นบ่
เฮ้ย
มันลงมาว่าจะยืนอยู่
ยืนยืนยืน
ว่าเป็นตาอันแท้เจ๊ ว่าแล้วยื้อ
ยืนยืนเจ๊บอกยืนยืน ได้นางเอกเจ๊เจ๊อย่างก็ไปทำเจ้าได้เป็นนางเอก
ซุยซุยมึงเห็นอยู่อั่น ไงแท้ ขยะเด้ เขาเบิ่งใกล้ๆนำเขาก่อน ซุย ใจแดกมันเอาไปกิน <laughs> มันไป โอ้
ของปลอม
เฮ็ด
เอามา
โอ้ไปเดี๋ยวคนก่อน
ได้100 กว่าบาท
โอ้ยอย่าไปดึงนะอย่าไปดึงนะไปแล้วพี่น้อง คนก็มาขอบคุณนะ